สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนี่นะคะ วุ้นลูกตานะคะ <laughs> ดูตื่นเต้นนะคะนี่ วุ้นลูกตาของเรานะคะ แล้วเราก็จะทำมาใส่โหลแบบนี้นะคะ นี่ ค่ะนี่นะคะ ก็อยากลองทำบ้างนะคะ จะได้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นของกินแบบนี้นะคะ ตามสไตล์เรา <laughs> น่ากลัวไหม <laughs> นี่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่ สยิวกิ้วไหมล่ะ <laughs> ค่ะส่วนผสมแรกนะคะ ก็น้ำเปล่านะคะ 100 ml นะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็เราก็จะต้มให้เดือดนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือด จากนั้นเราก็ใส่ผงวุ้นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนเลยค่ะ คนให้ผงวุ้นเข้ากันกับ น้ำที่เราต้มไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่สีกันนะคะ สีที่เราใช้นะคะเป็นสีเขียวกับสีแดงผสมกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใครที่มีสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาผสมสีอย่างนี้นะคะ พอดีว่าเราหาซื้อไม่ได้นะคะ <laughs> ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ สีมันก็จะออกมาแบบน้ำตาลแบบตุ่นๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้อยู่นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเตรียมพิมพ์ที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็สลิงนะคะ อันเล็กๆนะคะ แล้วก็ มาดูดสีน้ำตาลนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาหยดเป็นลูกกระตาดำนะคะ หยดสัก 2-3 หยดก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนี่นะคะ พอเราหยดเสร็จแล้วนะคะ ก็พักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งเองนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเป็นส่วนของลูกตาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็น อีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ ที่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ ก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ น้ำ 100 ml กับน้ำตาล 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงวุ้นครึ่งช้อนชานะคะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ใส่สีนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำผงวุ้นไปเลยนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราเลือกเป็นสีฟ้านะคะ เราก็จะใช้สีฟ้าหยดลงไปนะคะ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ create เลยนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ พอเราได้สีฟ้าแล้วเราก็จะเอาไปหยดลงบนพิมพ์แบบนี้นะคะ พอหยดเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทิ้งไว้นะคะ จากนั้นส่วนผสมที่3นะคะ ก็คือตาสีขาวนะคะ จะมีเยอะหน่อยนะคะ ก็คือมีนมสด 200 ml นะคะ แล้วก็นมข้นหวาน 3 ช้อนนะคะ คือนมข้นหวานเนี่ยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าชอบหวานมากหรือหวานน้อยนะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นก็คนนมกับนมข้นหวานให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ รอเดือดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผงวุ้น 1 ช้อนชานะคะ อันนี้ใช้ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลย พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็จะเอาไป หยอดในพิมพ์นะคะ แต่อันนี้เราลืมถ่ายตอนที่เราหยอดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ พอเราหยอดเสร็จนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็เอาไปแช่เย็นนะคะ ตอนนี้ก็วุ้นเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกมานะคะ โดยการใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แกะออกมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ รู้สึกว่าตาดำเราจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ <laughs> จากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาจัดเสิร์ฟนะคะ ของเรานะคะ เลือกเป็น ขวดโหลนะคะ เพื่อที่จะได้แบบเหมือนโหลลูกตาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูสยองดีนะคะ น่ากลัวแปลกๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะเอาลูกตาเราเข้าใส่ในโหลแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาน้ำหวานเฮบูบอยนะคะมาใส่นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะว่า ชอบหวานมากหรือหวานน้อยเหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาเติมนะคะ ไม่งั้นมันจะหวานเกินไปนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โหลลูกตานะคะ ถ้าใครนะคะคิดว่าสีมันไม่ค่อยเข้มนะคะ ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ นี่นะคะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝานะคะ เอาไปฝากเพื่อนหรือว่า เอามากินเองหรือว่า ยังไงก็ได้นะคะ <laughs> เอาไปโชว์หรือว่าถ่ายรูปหรือว่ายังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะหมุนให้ดูรอบๆนะคะ นี่ เก๋ๆนะคะ <laughs> นี่เราก็จะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส้อมจิ้มขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ เหมาะสำหรับเทศกาลฮาโลวีนนี้มากๆเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราจะมาเปิดกินดูนะคะ นี่ หอมน้ำแดงนะคะ <laughs> น้ำแดงๆเนี่ยก็คือน้ำเฮบูบอยนะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มมาเลยนะคะ นี่ อุ้ยจิ้มไม่ได้นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกินไม่ได้ นี่
ตอนนี้ลูกตาเราแช่น้ำแดงจนกลายเป็นสีแดงแล้ว <laughs> นี่นะคะ ก็วุ้นนมธรรมดานะคะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นลูกตาเฉยๆแล้วก็ เรามาใส่ในโหลอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่น้ำแดงมันก็ดูแบบสยองสยองดีนะคะ วุ้นนมธรรมดาเลยนะคะ <laughs> ทำหน้าแบบโรคจิตหน่อยนะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามนะคะ อันนี้ได้แค่แบบได้แค่ความสยองนะคะ รสชาติธรรมดาธรรมดานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย